อ่าตอนนี้เลือกไอติมได้แล้ว เดี๋ยวเราจะหยิบไอติมกัน นี่น้องบีมเขาจะเอา นี่ไอติมแพนด้า
หา
ไอติมผีเสื้อหยิบมา จุ๊บจุ๊บน้องบีมเขาหายที่โรงเรียนนะ น้องบีมมาทำอะไรครับ
ไปเยอะเซเว่น
ซื้ออะไรมาเซเว่นซื้ออะไรเนี่ย
ตู้
มาเซเว่นซื้ออะไรครับ
เซเว่นชื่อกันไอติม
ซื้อไอติมไปไปเร็ว
ยา
เออซื้อไอติม ไปไป วันนี้น้องบีมจะมาซื้อไอติมก่อนกลับบ้านนี่นี่ไอติมอยู่นี่ บีม นี่นี่ตู้ไอติมอยู่นี่ บีมเอาไอติมอะไรเอา Paddle Pop อันใหม่ไหม Paddle Pop นี่
ดะดะ
อุ้ยอ่าตอนนี้เลือกไอติมได้แล้ว เดี๋ยวเราจะหยิบไอติมกัน นี่น้องบีมเขาจะเอา นี่ไอติมแพนด้า
หา
ไอติมผีเสื้อ ก็เอาอันนี้ด้วยน้ำไมโล นี่แล้วก็อันนี้ด้วย Paddle Pop Twist
เชื่อ
อ่ะบีมใส่ตะกร้าไว้
ลายลายหมี
ใส่ตะกร้าไว้เร็ว ไปไปจ่ายตังค์ไปไปไปจ่ายตังค์ไปเอาจ่ายตังค์แล้วนะครับได้ไอติมแล้ว น้องบีมเดินไปดูขนมแล้ว เอาอะไรอ่ะให้อันให้กินซื้อจุ๊บจุ๊บอ่ะเดี๋ยว หยิบมา จุ๊บจุ๊บน้องบีมเขาหายที่โรงเรียนนะ <laughs> มาตุนเพิ่มเอาเอาไหนเอากี่อันสี่อันเอาไปจ่ายตังค์ เดี๋ยวไอติมละลายไปรีบไปอ่ะเอาให้พี่เขาคิดเงินเร็ว อ่ามีจุบจุบอีกสี่เอาวางไว้เลย อืม